สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องพุทธสาวกนะคะ ในเรื่องของสามเณรราหุลนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของสามเณรราหุลนะคะ หนึ่ง บอกความหมายของพุทธสาวกและประวัติโดยย่อของสามเณรราหุลได้นะคะ ข้อสอง นักเรียนเขียนเติมคำเกี่ยวกับพุทธสาวกและประวัติโดยย่อของสามเณรราหุลได้ ข้อสาม มีความใฝ่รู้และมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ พุทธสาวกคืออะไร พุทธสาวกคือสาวกหรือศิษย์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้บรรลุธรรมและมีชีวิตอยู่ในช่วงที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นะคะ ประวัติของบุคคลเหล่านี้น่าศึกษาและนำมาเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิต ซึ่งพุทธสาวกที่เราจะเรียนรู้ศึกษาในวันนี้คือสามเณรราหุลนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
สามเณรราหุล สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ กว่าที่พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้และนำหลักคำสอนต่างๆ ที่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์มาเผยแผ่ได้นั้น ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายเลยนะคะ ด้วยพระองค์ท่านทรงมีความพยายามที่จะต้องการหาทางพ้นทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย จนวันหนึ่ง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นสมณะผู้มีกิริยาที่สงบ ทรงเห็นว่า นี้คือทางที่จะพ้นทุกข์ พระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกบวช จนเป็นที่มาของหลักธรรมต่างๆ ที่เป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ และสอนให้เราเป็นคนดีค่ะ ถ้าน้องอยากเป็นเด็กดี ต้องรู้จักนำหลักธรรมมาปฏิบัตินะคะ สำหรับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคย เราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ วันนี้ห้องเรียนของพลอยได้เดินทางไปเรียนวิชาพระพุทธศาสนาที่ห้องพระพุทธศาสนากันค่ะ เมื่อเดินทางมาที่ห้องเรียนก่อนเริ่มเรียน คุณครูการดาได้นำรูปภาพมาให้นักเรียนดู แล้วถามว่า นักเรียนทราบไหมคะ ว่าภาพนี้คือภาพของใคร
มีใครทราบไหมคะนักเรียนว่าบุคคลในภาพนี้เป็นใครกันเอ่ย คุณครูจะใบ้ให้นะคะว่าท่านผู้นี้เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างการทำความดีในทางพุทธศาสนามากเลยค่ะ
ใครเหรอคะคุณครู
ครูจะเล่าให้ฟังค่ะ สามเณรรูปนี้มีชื่อว่า สามเณรราหุล มีประวัติความเป็นมาอย่างไร พอมีใครรู้ไหมคะ
ผมไม่ทราบเลยครับคุณครู
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ สามเณรราหุลเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางยโสธรา เมื่อพระราหุลมีอายุได้เจ็ดปี ได้เสด็จเข้าไปขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้าตามคำชี้แนะของพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งของนั้นไม่ยั่งยืนก่อให้เกิดทุกข์ จึงควรให้สมบัติที่ยั่งยืนคือพระธรรม ที่จะทำให้เกิดความสุขอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงมอบพระราหุลให้พระสารีบุตรบวชให้ พระราหุลจึงได้เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนเป็นอย่างมาก
ท่านทำอย่างไรคะ
สามเณรราหุลเป็นผู้ที่สนใจและเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเป็นอย่างมาก ท่านจะตื่นแต่เช้าและหยิบกองทรายมาหนึ่งกำมือ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอตั้งใจฟังคำแนะนำคำสอนจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรให้มากเท่าเม็ดทรายในกำมือนี้ สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่า ท่านทรงอยากได้รับความรู้มากๆให้เท่ากับจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือนั่นเอง ท่านเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย มีความกตัญญู และรักษากฎระเบียบของศาสนาเป็นอย่างดี จนเมื่ออายุได้ยี่สิบปี หลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จ้ะ
หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะคุณครู
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เราเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้จักตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ
ครูขอถามหน่อยนะคะว่าในห้องนี้มีนักเรียนคนไหนชอบพูดโกหกหรือเปล่าเอ่ย พระพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนให้เห็นโทษของการพูดโกหกให้แก่สามเณรราหุล โดยการเทน้ำลงบนเท้าจนน้ำค่อยๆหมดไป นักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เทน้ำลงบนเท้าทำไมครับ
ทรงสอนว่าถ้าเราพูดโกหกเสมอๆจะเหมือนกับการเอาความดีออกไปจากตัวทีละน้อยเหมือนกับการที่น้ำทรงเทออก ถ้าเราเป็นเด็กที่ชอบพูดโกหก ความดีของเราก็จะลดลงลดลง นักเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับ ผมจะไม่พูดโกหกอีก
สามเณรราหุลมีคุณธรรมที่เราน่ายึดถือเป็นแบบอย่าง อยู่หลายอย่างเลยนะคะ สามเณรเป็นผู้ที่ว่าง่ายไม่ถือตัวเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย สามเณรจึงเป็นที่รักของทุกคน สามเณรก็ยังเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอีกด้วยนะคะ มีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเลยค่ะ จนสามารถบรรลุอรหันต์ได้ และสิ่งที่สำคัญที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนั้นก็คือ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามอย่างนี้ถือเป็นสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะน้องๆ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อหนึ่ง สามเณรราหุลได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านใด ตอบ เรื่องใฝ่ใจในการศึกษา เนื่องจากสามเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาหาความรู้มากถึงขนาดได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เป็นเลิศในเรื่องใฝ่ใจในการศึกษา ข้อสอง สมบัติที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้แก่สามเณรราหุลคืออะไร ตอบ พระธรรม เนื่องจากพระพุทธเจ้าทรงมองเห็นว่าพระธรรมเป็นสมบัติที่ยั่งยืนกว่าทรัพย์สินเงินทอง ข้อสาม เจ้าชายราหุลเกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธเจ้า ตอบ สามเณรราหุลทรงเป็นพระราชโอรสของพระพุทธเจ้า ข้อสี่ สามเณรราหุลเปรียบเทียบทรายในมือของตนเองคืออะไร ตอบ ทรงเปรียบเทียบทรายในมือเหมือนดั่งความรู้ ที่อยากที่จะได้รับจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตร ข้อห้า ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบ สามเณรราหุลเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนมากเลยค่ะ ถ้าน้องๆอยากเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งๆ น้องๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ หมั่นขวนขวายหาความรู้อยู่เสมอนะคะ อีกทั้งยังสอนเรื่องการพูดความจริง ไม่โกหกอีกด้วย น้องๆควรเป็นแบบอย่างนะคะ ความดีจะได้ติดอยู่กับเราตลอดไปค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนจบแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้นะคะ ในเรื่องของสามเณรราหุลมากมายนะคะ เอาละวันนี้นะคะ คุณครูมีงานที่จะมอบหมายให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเติมคำเกี่ยวกับพุทธสาวกและประวัติโดยย่อของสามเณรราหุลให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมในหนังสือสังคมศึกษาหน้า สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ได้นะคะ ให้นักเรียนทำในแบบเหมือนที่ครูให้ไปนะคะ แต่ว่าทำลงในสมุดนะคะ นักเรียนตั้งใจทำงานแล้วส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ